อ่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่วัดหนองผักชีนะคะ
ถ้าได้ ร่วมเลยนะ
บรรเลงเลยจ้ะ
ทำพิธี
ขึ้นเลยจ้ะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
บรรลุบันเทิง
สวดมนต์ข้าม
เข้าเลยจ้ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อร่อยไหม
อันนี้คือ
โอ้ทำไมอะ มาหลายคน
หนังสือสวดมนต์ค่ะ
เอามาน้อย
อ๋อ
หนังสือสวดมนต์เพื่อที่จะเข้าพิธีสวดมนต์ข้ามปี
โอ้เพลงเพราะมากเลย
ได้
ตามหนังสือนี่เดี๋ยวจับฉลากได้พระบูชาไปอีกนะโยมป้า
แล้วต้องตามเสียงนะเอา
ขออนุญาตถ่าย YouTube นะ
นี่เดี๋ยวพ่อเขาจับฉลากให้โยมป้าเลือก
อ๋อ
ช่องอภิราภา
ได้ค่ะได้
จับเลข
ชื่ออะไรคะ
ป้าได้หลวงพ่อดำไปบูชา
ก็เดินไปหาลุงเนาลุงเนาเขา
อ๋อชื่อวันค่ะ
ทำเสียบอยู่ข้างในน่ะ
ชื่อวันนะคะ
พี่วันเรียกง่ายๆพี่วันค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องบูชาด้วยเหรอคะ
ถือเลย
บูชาตามกำลังศรัทธาค่ะ
เผื่อเราได้ ไปบูชาหลวงพ่อดำ
ไม่มีแบงค์ย่อยอ่ะ
แลกได้มีแลก
กำลังศรัทธาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เราเอาแบงค์ย่อยศรัทธาได้ไหมล่ะ
ครับ
แลกเดินหาลุงเนา
เจริญพ
ทำได้ค่ะ10 บาท 20 บาท
กำลังศรัทธาเนาะ
รขอบคุณ
ทำได้ค่ะตามกำลังศรัทธา
ญาติโยมเกื้อหนุน
น่าเกลียดมากอ่ะ
อะไรนะคะ
น่าเกลียดมากเลย
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะขอถ่าย YouTube นะคะ
โยมขอตัวหนังสือ
ช่องอภิราภานะคะไปดูได้
เสียงแห้งมากเลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
ถ่าย YouTube ให้ อภิราภา
ขอจับไมค์นะ
พิมพ์เข้าไปตัวเอมันจะโชว์ขึ้นมาเลย
มาร่วมฟังเทศน์ในคืนนี
ถ่ายพ้ระได้ไหม
วัดหนองผักช
ถ่ายพระคุณได้ไหม
ี
พี่อะไรนะพี่
เป็นผู้
อภิราภา
จัดงา
พี่ราภาโอเค
อภิราภาจะมาถ่าย
น
เชิญด้านในเลยนะ
พอได้นะโยมนะ
พระเทศ
ดังหน่อยก็ได้นะดนตรีเนาะ
ฟังพระเทศนะคะ
ติดกันเทศกันหรือยัง
ขออนุญาตถ่ายนะ
ญาติโยมหน้าหลัง
สวยมากค่ะ สวยจริงๆวัดหนองผักชี
ขอร้องทาน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นะคะ นี่
ร้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวโยมก็มากันเอง
ตอนนี้พระ กำลังเทศอยู่ค่ะ จัดได้สวยงามมากเลย
หากใครติดกันเทศที่ครบครัน
พระครู พระครู
รับรองสวรรค์
พระครู พระครูอาทรดุธิคุณเจ้าอาวาส
บันดาล
นะคะ วัดราชนิยมธรรม
ติดกันเทศได้บุญได้กุศลนะโยมนะ
ทำพิธี สวดข้ามคืน
ทำตามกำลังศรัทธานะ
ขออนุญาตนะคะ
วัดหนองผักชีขอบอกบุญ
มี ดนตรีด้วย สวัสดีค่ะ
จงเกื้อก
ขอถ่ายูรูปนะ
ลช่วยประสาน
มีพระเทศด้วยนะคะ
มีและโยมใจดีมาแล้วติดหนึ่งคนแล้วอนุโมทนาสาธุ
คนเยอะเลย
เงินทุกบาทที่ร่วมทำบุญจะสมทบทุน กับวัดราชนิยมธรรม
ค่ะ พระเทศสองค่ะ
ติดกันเทศปัจจัยไม่ไปไหนละโยมอยู่ที่วัดแล้วนี่แหละจ้ะ
ฟังเทศปีใหม่ ในคืนนี้
เทศแบบ
ญาติโยมน้องพี
คนเยอะมาก
่ คงสุขสันต์
คนศรัทธาวัดนี้มากเยอะมากๆแต่งชุดขาวทั้งนั้นเลย
ได้บุญครบจบกระบวนวันขอให้สุขสันต์ทั่วกาลนา
นมัสการค่ะขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะ
น
อภิราภานะคะ <laughs>
ทุกท่านที่ทำบุญขอให้ผลบุญ เกิดกับท่าน
คนเยอะมาก เรามาดูตรงนี้ดีกว่า
พระเทศเสียงดีก็ดีใจ จะให้ถูกใจต้องมี
ครับ
รางวัล
แน่ เอาเหมือนกันหรือ
อ่ะก็เป็นธรรมดา
มีใหม่น้ำใจของญาติโยมจะบำรุงประโลมเสียงของฉัน
พระเทศนานๆเสียงมันแข็งก็ต้องเอาแบงค์ เป็นทาน
ฉันขอเท่าไรนะก็ไม่เคยขาด แม้ปฏิบัติ ไม่เกียจคร้าน
ต้องถามก่อน <laughs> ขออนุญาตท่านก่อน
พอพระร้องขอโยมก็ควักทันที
ขออนุญาตนะคะ ผมจะถ่าย
นี่แหละเศรษฐ
YouTube ขออนุญาตท่านเลยนะคะ
ี
ค่ะ
เงินล้านร้านธรรมดาพระอาจารย์
นะคะ อันนี้เรียกเทศอะไรคะเห็นมี
ยังไงอ่ะล้าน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 
เทศอะไรคะ
ออนไลน์ล้าน
<laughs> เทศอะไรคะอย่างเงี้ย
ฉันบอกญาติโยมกันอีกสักคน
เทศแลนะคะ อันนี้ท่านพระครูที่เป็นเจ้าวาดใช่ไหมคะ
จะรวยหรือจน
อ๋อ ที่หนูมาทำ
ไม่พ้นทาน
วันพระทุกวันนะคะ คดีพ ระที่แล้วหนูไม่ได้มา ไปต่างจังหวัด ก็เลยขออนุญาต แนะนำตัว
ธรรมะทำน้อยก็ไม่เป็นไร
ช่อง YouTube อภิรภาค่ะ ท่านคะ
ทำแล้วสุขใจ
ท่านพระครู
น่าชื
ช่อ่ง YouTube อภิรภาค่ะ
นตาบา
หนูมาถ่ายทำชีวิตของหลวงพ่อสูงมาหลายคลิปแล้วค่ะ
น ทำมากทำน้อยก็เป็นบุญนะเจ้าค่ะ
ไปถ่ายที่มณฑปอะค่ะ ค่ะ แต่
ขอให้ทุกท่าน
นั่นวัดหนองผักชีเราว่ามีอะไรดีๆบ้างเมื่อวานก็ถ่ายสายโบสถ์ไป
ที่ร่วมทำบุญ จงส่งผลบุญ
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ <laughs> จัดได้สวยมาก
ถึงลูกถึงหลาน
คงเดินเพ่นพ่านไปมาบ้าง <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ขอจบคำร้องเพียงเท่านี้เตรียมรับพ
เดี๋ยวจะลงคลิปแล้วเข้าไปดูได้แม่ชียังไง เขามาใส่บาตรทุกวัน ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสเหรอคะ
รกลอนสี่
ช่วยเจ้าวาดจ้ะ
อ๋อค่ะ
ประกา
นมัสการค่ะ
ร จบต่อด้วยราชนิเทิน
เพิ่งได้ยินนะเทศแหล่นะคะ
แต่สองสามารถโยม
แล้วส่งน้ำมา เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายแล้ว
จ้าเลยจ้ะ
สวยจังเลยอ่ะ นี่เป็นการเทศแหล่ เทศแหล่สองธรรมาส
ว่าสายลมพัด
เขาเรียกว่าเทศแหล่
วิงวอน
อันนี้ธรรมะที่หนึ่ง เดี๋ยวธรรมะที่สองนะคะ เดี๋ยวมา
จะกล่าวเป็นกลอน
นั่งฟังกัน
ธรรมะ อายุวันโน สุขาภละ ขอ พรคุณพระโปรดประทาน
อายุมัน สักหมื่นปี พรพระทั้งสี่ช่วยประสาน
เขาเรียกว่า พระเทศ แหล่ค่ะ
ให้ท่านมีสุข พ้นบ่วงมาร จงสุขสำราญ นิรันดร
มี
อายุนั้นให
สายสิญจน์เพื่อที่จะส้วด
ยืนยา
เสริมบารมีของทุกคนนะคะ
ว วันนะท่านข่าว เหมือนเหล่าอมร ทั้งหญิงชาย เหมือนวงอักษร เนื้อหนังทุกตอนอย่าหย่อนยาน
เยอะมาก
อันสุขขัง เปรกันว่าสุข ท่านอย่าทุกข์ จงสบาย ลมหนาวร้อนเย็น ให้ผ่อนคลาย จงสุขกายใจกันทั่วบ้าน
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ